ว่าที่แรกเขาเฮ็ด
ครับวันนี้พอยาพร99กติพาท่านผู้ฟังมาที่วัดอภิสิทธิ์หนองเวียงม่วงอีกนะครับ มื้อนี้ก็มีการ ถวายผ้าจำนำพรรษาให้แก่ องค์พระประธานองค์ใหญ่นะครับ ดังนั้นก็มื้อนี้ก็มีพ่อขาวแม่ขาวพร้อมทั้งผู้นำ ชาวบ้านนะครับก็มาร่วมกันทำพิธี ถวายผ้าจำนำพรรษาให้แก่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระประธานองค์ใหญ่นะครับแล้วก็จะทายผ้าให้นะครับ เป็นฤดูหนาวแล้วนะครับ วันนี้สิกล่าวคำ ถวายและจะกล่าวคำขอคารวะก่อนนะครับจังสิมีการกล่าวคำถวายผ้าจำนำพรรษาให้แก่องค์พระท่านองค์ใหญ่นะครับเอาพร้อมแล้วก็มาเลยเด้อ
ว่าตอนขึ้นไปท้ายคนท้ายรูปให้จักท้าย
เออถ่ายอยู่ถ่ายอยู่
ว่าตอนขึ้นไปทั้ง
เออเออ
ว่าจะเอาไปรัดประกอบนะ ว่าน่ะตอนขึ้นไปทั้งเครื่อง ตอนไปท้ายเพื่อนผม นกกูลกองทองโอ้ยใหญ่ออกเลยดี
เนาะ ลม
ก่อน เฮ็ดเราก็ร้อยเฮ็ดเอาผู้เดียวเลย
ลมพัด
วันนี้ยายนี่ออกมาแล้วไปบ่ได้ตัว เราเบิดบ้านแล้วตัว หมดก้อนนี่ยายออกได้ดีร้อย เออ วันนี้ร้อยบ่ได้
เอาแล้วแล้วเนาะ ฮะ <coughs> ยังไผยังไผ
มันยังมาอยู่
เอ้
ได้อยู่
เอ้
ซื้อเพิ่นสิได้ออกมาอยู่บาง
บ่บ่ เอาแล้วแล้วเนาะ บูชาดอกไม้ก่อน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ คาถาบูชาหลวงพ่อโตโคตมะก่อน <coughs> อะหังวันทามิ อะระหะโต โลกนาถะ ธัมมราชายะ สัมมาสัมพุทธัสสะ นาคาสาตุ ทุปฏิทิตัง มหาโคตมะ พุทธารูปัง ไมหัง ที่คารตัง หิตายะ สุขายะ วัฒนัฏฐายะ นิพพานายะ สาธุขอพระเจ้าหลวงองค์หลวงปู่องค์ใหญ่ สาธุ <coughs> อ่ะ มานี่กล่าวคำ ขอขมาก่อนเด้อวางลงก่อน เอากราบลงกราบ กราบ กราบ ว่านะโมกันเด้อ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 รัตนตเย ปมาเทนะ ทวารตเย นกตัง สัพพังอปาราทังธมัตตเมพันเต รัตนตเย ปมาเทนะ ทวารตเย นกตัง สัพพังอปาราทังธมัตตเมพันเต รัตนตเย ปมาเทนะ ทวารตเย นกตัง สัพพังอปาราทังธมัตถเมพันเตสาขอกมาแล้วพระเก้าคำถวายผ้าจำนำพรรษาเด้อเอาจับยกขึ้น เอาว่าน้ำมกันอีกเด้อ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิมานิ มะยังพันเต วัสสากาวิสิกะ จีวรานิ องค์ปฏิมากร โอโนชยามะ สาธุโนพันเต องค์พระปฏิมากร อิมานิ วัสสาวาสิกะ กีวรานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีคารตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่องค์พระปฏิมากร ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ผ้าจำนำพรรษา แด่องค์พระปฏิมากร ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญ สาธุ กราบลง เอาบัดนี้เอาขึ้นไป คุ้มให้เพิ่นเด้อบัดนี้เด้อผู้ใดเป็นผู้ขึ้นล่ะ ถ้ายกคือเขาเนาะ เอา เฮาสิได้ใส่ไม้เด้ ฮะ ไว้ใส่ไม้บ่ ฮะ มันต้องใส่ไม้เด้ ต้องไม้เกี่ยวที่จังสิได้เด้เวียนไปบ่ได้เด้ เดี๋ยว เอาบัดนี้ขณะนี้ก็ทั้งทายกก็กำลังขึ้นถ่ายผ้าให้องค์พระปฏิมากรนะครับ องค์พระประธานใหญ่นะครับ เพราะว่าขณะนี้ก็ ออกพรรษาแล้วเข้าสู่ฤดูหนาวแล้วเปลี่ยนผ้าใหม่นะครับ เป็นผ้า ในฤดูหนาวนะครับ ก็เราเคยปฏิบัติมาทุกปีนะครับ เราต้องได้ใส่ไม้เด้เพราะว่าเอาพาดไปแล้วมันสิได้ดึงเกี่ยวไปข้างนึงนะ <laughs> ค้อนตีค้องตั้งหากดิค้อนมันตีลังคั่งเนาะ <laughs> แม่ออกตีลังคั่งเบิ่งค้อนเด้อค้อนข้างอยู่ทางนี้มันตกลงดิ ผู้ตีควงก็มีตังข้างก็มี ตีไปมัดทุนหน่วยนี่เด้อ ทั้งตีทั้งตกลง เอาเวียนไปทั้งหมดเลยเด้อความไป จังเอา เวียนมาทั้งนั้นล่ะจังผูกมัดทั้งนั้นล่ะ เอายาวอยู่ดอกถึงอยู่ถึงอยู่ ต้องหาแนวตึงไว้ดิเพราะว่ามันลมแห้ง สูงกับลมแห้งถือทางบ่ล่ะ เอาถืออยู่ดอกว่าถ้ายกคนมาถืออยู่ ทั้งตัวหนังสือนั่นเราออก คือว่ามันมีชื่อชาวบ้านมีชื่อเจ้าภาพผู้ที่จัดทำมานะครับเป็นผู้ร่วมกันเป็นเจ้าภาพร่วมกันนะครับ
ปีนมาทางนี้ก็น่าพญายสุก
เออ เออเออ <laughs> โอ้ย เออ เอาบ่เป็นหยังเห็นบ่เห็นก็บ่เป็นหยังดอกเพราะว่าหยังๆเฮาก็มีชื่อไปในหั้นแล้วล่ะ ทุกคนที่มีชื่อก็ได้บุญเหมือนแล้วเท่ากับว่ามีส่วนร่วมในการ ถวาย ผ้าจำนำพรรษาให้แก่องค์พระประธานใหญ่ของเฮานะครับ เออมันดึงได้อยู่ดิ จังไรออกมาก็ได้ดอก
ต้องเอาผ้าเป็นเม็ดเลยเนาะ ต้องเอาผ้าเป็นเม็ดเลยจังได๋
เดี๋ยวนี้มันเป็นผ้าฤดูหนาวดิ มันสิมีความแตกต่างกัน มีแนวตึงไว้อยู่ดิ เพราะว่ามันลมแห้งไหม เออขออโหสิกรรมมันแล้วก็ขึ้นไปดึงเลย เออ
ยกขึ้นไปอีกลุงสุก ลุงสุกยกขึ้นไปใส่ขี้ตะแลอีกนะยกอันที่เจ้ายกไปน่ะ
เออ
ยกขึ้นไปให้มันติดขี้ตะแลนะ เพราะว่าผมเก่งกว่าตัวนั้น นั่นละยกไปอีก สายดึงไปอีกสาย ว่ายกขึ้นไปมัน
ดึงปกนมเพิ่น
สาย
พอดีบัด นมเพิ่นน้อย
พ่อไป ทางพุ่นทางไรทางไรซ้ายเป็นไหนพ่อไปเบิ่งทางหลังนั่นน่ะ เตรียม ทางหลังแต่บ่นั่นดอกว่า
แต่ว่าลมแห้งเนาะ คราวเดียวก็พัดไป เออ แต่ว่าถามพาเพิ่นว่าผ้าฤดูนี้ผ้าพื้นบ่ใหญ่เด้ เออ
อย่าไปยุ่มขึ้นหลายๆ
เออดึงมาอีกก็
เออ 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 มีแนวตึงไว้บ่ มีแนวตึงกันลมบ่ เอาบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง หนาวจักหน่อยอย่าลมแห้งเนาะ <coughs> บ่แม่นต่ำเด้นี่ ถ้ายกสูง 74 เซน 75 เซนนี่ไปยืนอยู่บ่าเพิ่นน่ะ มือเทอันเศียรเพิ่นนั่น จนบ่ถึงแหม แต่ไล่นี่แหมขึ้นไปหาเศียรเพิ่นนี่แหม วังจอมเศียรเพิ่นน่ะแหม ยกเทจนสิบ่ถึงแหม เอาอยู่จั่งซี้คือยังต่ำเด้ มื้อนั้นวัดกันยังฮู้จักว่าสูงมันเถาะ คนสูงๆ 170 กว่านี่ยืนอยู่หั่นเททั้งเศียรนี่บ่อยากถึงแหม เอาแล้วแล้วเนาะ เอาให้ได้บุญได้กุศลทุกๆ คนเด้อ พ่อขาวแม่ขาวก็ได้ ชาวบ้านทุกคนก็ได้ มีอายุมั่นขวัญยืน มีโชคมีลาภทุกคนนั่นละ มีโชคมีลาภทุกคนนั่นละ อายุมั่นขวัญยืน ปราศจากภยันตรายโรคภัยทั้งปวง มีโชคมีลาภใส่บุญกฐินเด้อ ได้ตัวดีก็บอกกันเด้อ เอา บัดนี้พ่อยอดวอน 99 ก็สิในการลงคลิปยูทูบก็สิได้ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในโอกาสต่อๆ ไป ในคลิปต่อๆ ไป สำหรับมื้อนี้ โชคดี สวัสดีครับ